ครับผมเนาะสวัสดี ทางการครับผมเนาะสวัสดี FC ทุกคนทุกคนครับผมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ วันนี้เราเดินทางมาตาม ตัวเลขแนวทางฝากตอน FC ครับผมเนาะ ดอนปูตาครับผม เนาะงวดที่ผ่านมา เขาเจ้ามีโชคมีหมานพี่น้องเนาะ ได้ยินข่าวว่า แตกครับผมเนาะเพิ่นให้ โชคลาภแตกครับผมเนาะ วันนี้ ทีมงานเลยพา อาจารย์เพิ่นมา ขอนำ
กาสนะมะ
ปู
มิโสมิไสชโยไสยนะมะอากาสนะอุกาสนะมิโสสาธุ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 อานานานะอุอามากาชนะอากาชนะมิโสมิไสชโยไสยนะมะอากาสนะอุกาสนะมิโสมิไสชโยไสยนะมะนะมันตะจะ
ตาครับผมเนาะ
อาจานะอุกาชนะมิโสมิไสชโยไสยนะมะอากาสนะอุกาสนะมิโสมิไสชโยไสยะ จะขอรับจะขอรับ หาชนะมามิโสมิไสยโยไสยนะมะอากาสนะอุกาสนะมิโสมิไสชโยไสยนะมะอุกาสนะอุกาสนะมิโสมิไสชโยไสยนะมะอุกาสนะอุกาสนะมะไสยนะมะอากาสนะอุกาสนะอุกาสนะมิโสมิไสชโยไสยนะมะอากาสนะอุกาสนะมะมิโสมิไสชโยไสยนะมะอุกาสนะมะอุกาสนะอุกาสนะอุกาสนะมิโสมิไสชโยไสยนะมะอากาสนะมะ นานาจานาจาอากาสนะอุกาสนะอุกาสนะมิโสมิไสชโยไสยนะมะนะมะอากาสนะอุกาสนะมิโสมิไสชโยไสยนะมะอุกาสนะอุกาสนะมะ มิโสมิไสชโยไสยนะมะอุกาสนะอุกาสนะมิโสมิไสชโยไสยนะมะอุกาสนะอุกาสนะมะ มิโสมิไสชโยไสยนะมะอุกาสนะอุกาสนะมิโสมิไสชโยไสยนะมะอุกาสนะอุกาสนะมะ มิโสมิไสชโยไสยนะมะอากาสนะอากาสนะมิโสมิไสชโยไสยนะมะอากาสนะมะอุกาสนะมะอุกาสนะมะ มิโสมิไสชโยไสยนะมะอุกาสนะอุกาสนะอุกาสนะมิโสมิไสชโยไสยนะมะอากาสนะอุกาสนะมะ มิโสมิไสชโยไสยนะมะอากาสนะอุกาสนะอุกาสนะมิโสมิไสชโยไสยนะมะอากาสนะอุกาสนะมะอุกาสนะมะ มิโสมิไสชโยไสยนะมะอากาสนะอุกาสนะมิโสมิไสชโยไสยนะมะอากาสนะอุกาสนะมะ มิโสมิไสชโยไสยะ โอ้บ่ได้เว้ย
เอาปู่ให้3ตัวเท่านั้น
ครับบ่ได้บ่ได้ไปบ่ได้เอาทำที่เอาให้พี่ให้ทำนี้ที่
มีแค่นี้
บ่ต่อเลย เอาทำนี้ก่อนทำนี้ตัวนะ
ครับผมเอาแสดงว่าปู่ให้แค่นี้
ตัวไหนนอกบาทเนี่ยบาทเนี่ย
ปู่ให้แค่3ตัวพี่น้องเนาะ มาวิเคราะห์
ไปบ่ได้แล้วได้ซ้ำนี่แล้ว
มาวิเคราะห์ต้องกันบาน
โอ้คิดว่าสองแล้วนะ อีกอะไรแบบนี้เดียวไป เลขสมมุติมามองเดียวกันเลย
เหมือนกันเลยคล้ายๆกัน ดูพี่น้อง
นี่ไฟเปิดไว้เถอะ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังครับ
เห็นอยู่ปะ
พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนบ้าง
นี่ลักษณะมาแบบนี้ นี่ 35 บ่ได้ว่า เป็นเลขศูนย์คือบ่จอด มันปีขึ้นมาสิค่อยงาม 32 บ่
ตัวใดก็
32 บ่ หักออกบ่
สามตัวได้ตัวใด
หักออกบ่
เอาไว้แค่นั้น ไว้อย่างนั้นแหละครับ
มันเป็นเตียงเนาะ
จานน้อย
เป็นน้อยสรุปตัวใดครับผม
เบิ่งไกลๆ พี่น้อง
นี่ปกติมันจะมาสิเนาะ เดี๋ยวปีนขึ้นมาก่อน นี่มันอยู่สิ
ตามรูปแบบเก่ามัน
ตามรูปแบบเก่า นี่มันจะมาสิ น้ำมันต์ มันปีนมาสิ 32 นะ 32
สามตัวเด้
ไม่เนี่ย บ่แม่น มันตีนี่ หนึ่งคือจังเป็นสองเป็นห้า นี่ นี่ ตัดออกนี่ นี่แหละก็ยังคิดว่าเป็นห้า ว่าคืองอมาจัง
เนาะ
ครับ
เหมือน 55 นะ
ครับ
เหมือน 55 พี่น้อง ส่วนตัวแอดมินแต่ว่าเนาะ
55 35
55 35 เนาะ แต่
55 35
ตัวแรกนี่ บันเบ็ดพี่น้อง
โอ้ โอ้ บ่ได้ถ่ายรูปเลยบัดนี้มันกล้องมา บ่ได้กล้องมานำ
ตัว
แรกคิดว่านี่มาสิ
มันคล้ายๆ กันนะครับ ตัวสองกับตัวที่สามเนี่ย คล้ายๆ กัน
5335
อืม
ตัวนี้ที่มัก 5335 สิศูนย์ก็บ่ศูนย์
ครับ เนาะ
ครับไล่รถเอารถหลัก3นี่53
บ่ฮอด
50ก็ว่าไปรถ30 35ก็ว่าเอา
ศูนย์ก็ไม่ถึงอ่ะ
บ่ถึง
สามตัวตัวใดก่อน
สามตัวเดี๋ยวนี้ยังบ่แน่ใจมันเป็นตัวหยังนี่ ที่แรกว่าสิคิดว่า2ดอกแหม
เนาะ
2
เอาสอง
2 3 5
อ่า
2 3 5
235
2 3 5
อืม
นี่2แน่นอนนะ มี2ตัวเสื้อนี่
ครับ
นี่เลือกให้3 2 2ที่เรียกว่าเพิ่นให้2ตัวผมกันนะเจ้า3 2 2 3
อืม
3 2 3 5
อ่า
ไล่โหลดหลัก3นี่ตัวนี้มาอยู่คิดว่า2น่ะตัวนี้
อ่า
ว่า2
235
2 3 5
35
อ่า
โอเคครับผม
2 3 5ที่แรกมานี่บ่หยุดมานี่มานี่มานี่2
อ่า
3 5ปีนขึ้นมาก็เป็น
อืม
ปีนขึ้นมานี่ เป็นเลข2
เนาะ
นี่ว่านี่ฮะนี่เป็น 2กัน
คล้ายๆกันแต่ว่าหางยาว
นี่2ตัดออกนี่ 2จับ3ไปก่อนแล้วนี่พอ3งามแล้วนี่
อืม สามงาม
3งามแล้วจับ3ไปเอาแล้วเลย หลัก3 แล้วนี่30 ก็ได้นี่
สอง สาม อืม
32 35ก็ได้ ได้แต่มันก็เป็นกี่ดอก
อืม
30ก็เป็นได้เนาะ
30ก็เป็นได้นี่บ่จอดให้ปัญหาหน่อยนึง
ครับ
ให้ปัญหา32ก็ได้
อืม
มี2อย่าง30 32 35อะไรโหลดนี่ก็นี่ตัว2มีหลักแล้วนี่
ครับผม
เอา
235 230
เพราะ2มันมีแล้วนี่จับเอาหล่น2ตัวนี่ อันนี้มัน3อยู่แล้วนี่คิดว่านี่
ครับผม
3อยู่แล้วนี่
235 230พี่น้อง
ครับ
อ่า
มันบ่มั่นใจนี่ก็จับเอาหลักหนึ่งหลักเดียวไว้เลยหลุด
อืม
30 35เท่านั้นแหละ 32เท่านั้น
อืม
ไปซะมาพอเฮ็ดไปบ่ขึ้นแล้วบ่ขึ้นแล้วที่แรกที่ได้2ตัวนี้เลยฟืนไปซื้อได้ซ้ำนี่ นี่ฟืนตัวนี้เพราะเลขมันจะหมุนมาข้างเดียวกันนะหมุนมาก็ไปอ้อมขึ้นมาอ้อมขึ้นมาหม้องเก่ากันเบิดเด้ หมุนไปทางนี้เบิด
ได้ไหม พี่น้องแคปหน้าจอเอาครับ
2 3 5 30 2 5
สรุปแล้วได้235 สองตัวตัดเอาเนี่ยหันครับพี่ครับผม
อืม อืม
โอ้มัก2ตัวนี้นะนี่
ฮะ3530
นี่35 30นี่มัก3ตัวนี้นี่มัก2ตัวนี้นี่
อืม
เอาดิตัวนี้นะ
อืม
นี่0กับ0นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่
อืม พี่น้องเนาะ
นี่นะซับตัวนี้มาก็ได้ 30
235ตัด 2ตัวมี
อืม
อืมอืม
25 35 23แล้วก็30ครับพี่ครับผม
อืม อืม
อืม
อืม
เมื่อนึงนี่30มันเอาบ่ได้เด้อเหมือนคน
อืม
<laughs> มันสิมางวดต่อมาบ่นี่
อืม
เนาะ
30 มันสิคนเอาเล่นดีเต็มเบิด
อืม
อาจจะเป็นได้เนาะ
อืม
มันสิขึ้นมา30นี่บุนี่ตัวนี้
ครับผม
อืม อืม
อืม โศกหมานครับพี่ครับผม
เปลี่ยนตัวนี้บางทีนี่มันหันเป็น9แม่นบ่
อ่า
อืม
หยังก็593
อืม
แม่นบ่อืม5 593เอิ้นมันเปลี่ยนตัวเดียวเอาแต่หามาตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้
เปลี่ยนแต่สองตัวเดียวนะ
แต่ 2ตัวเดียว
อืม
ฝากตอน FC สุโขสุขคนเด้อพี่
อืม อืม
ครับผม
น้องเด้อ
อืม
แต่ว่าทั้ง FC ที่เห็นเป็นตัวใดตัวแรกเนาะครับเนาะก็ให้พิจารณาเอาครับพี่ครับผม
อืม
อาจารย์น้อยเพิ่นตีมาแล้วคือ235
อืม
235
ครับผม
อืม
อืม
ตามนั้นแหละ
นี่อย่าลืมว่านี่อย่าลืมว่าอาจจะเป็นไปได้นี่50เด้อ
อืม อืม
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ50
อืม
อืม
เด้อเมืองคักเด้อ
อืม
อาจจะเป็นได้งอปั๊บนี่ให้มันหักตรงนี้เป็น50ก็ได้
อืม อืม
อืม
มีแล้วนี่0ก็มีให้แล้วนี่
ครับ
อืม
อืม
นี่เป็น50ก็ได้นี่
ครับผม
อืม
นี่ลักนี่ลักนี่พอย้ำใดขึ้นมาปั๊บมันสิหมุนตามมาสินะคือจัง 5กับ2อยู่เลยนี่บ่นี่ก็หมุนกันมาบ่เดียวกันบ่นี่ระวังเป็น5ก็ได้
อืม
อืม
5ก็มีน่ะจับเอาโลดนี่มานี่ก็ได้ลงมานี่ก็ได้นี่50ก็ได้ ได้เบิดนี่ปีนมาปีนมานี่ผู้นี้นี่แหละ
สรุปวันนี้เนาะได้มา235
อ่า
อ่า
ครับ25 35 23แล้วก็มี30ระวังแต่50ตัวเดียว
อืม
ตัวกัน
ตัวกันครับแต่ว่าบ่ได้เขียนลงให้เนาะครับเนาะ
อืมอืม
เขียนเลย
อย่าเล่นบ่
เขียนเลย
อืม20ก็มีก็ได้30 20ก็ได้ได้เบิด
ตาม อืม
เพิ่นสังเกตบ่จอดให้นี่บ่จอดให้ระวังบ่
กันเอาไว้คือ 50
จอดให้ อืมอืมกัน50อืม อืม
อืม
ครับผม
อืม
โอ้ ถือ
อืม ระวังมันเคยอันนี้นะมึงก็รอดนี่เพราะว่าเลขอยู่นี่มันเคยขึ้นเคยลงมึงเอา
อ่า อืม
อืมโอ้เฮ็ดว่าจัง
ฝนก็มาแล้วครับฝ่าฝนบุ่มบั่มบุ่มบั่มมาเลยพี่ครับผม
อืม
อืม
ตัวกันคือ5030แล้วครับพี่ครับผม
อืมอืม อืม
สั่นพี่น้องเนาะ
ไม่แน่อาจจะมางวดนี้ก็ได้
ตอน FC
นี่เนาะ
30
สุขุมครับ
นี่ตัวนี้นี่
ครับผม
ผม
เอาบ่ได้ อืม